ครับผมก็ขอสวัสดีกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องกล้องสามตานะครับ ซึ่งวันนี้เท้าความมาก่อนว่า มีลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าลูกค้า ซื้อกล้องมาเองนะครับ ซื้อกล้องมาเองจากในเว็บจีนนะครับ ก็ เห็นว่ามันถูกนะครับ ก็ไปซื้อมา เสร็จแล้วทีนี้ครับ ก็ ใช้ไม่เป็นนะครับ พอใช้ไม่เป็นนี่คือมันเกิดปัญหาแล้วนะครับ ว่ามันใช้ไม่เป็น มันขุ่นมันมัวนะครับ มันมองไม่ชัดเนี่ย มัน เกิดปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ซื้อ ที่ที่มีที่ support อย่างเช่นผมเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามันก็จะโทรหาโทรคุยกันได้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อที่ผมนะครับ ก็เลย ไปหารีวิวไปดูรีวิวมาก็เจอผมนะครับ สุดท้ายมาคุยกันไปคุยกันมาก็เลยส่งกล้องมาให้ดูนะครับ อาการที่บอกไว้ว่าเป็นอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ากล้องมันขุ่นมัว มองเห็นไม่ชัดเลย คือตัวนี้นะครับรุ่นนี้อ่ะ มองเห็นไม่ชัดเลย แล้วก็ตาที่สามภาพก็ไม่ชัดสองตาก็ไม่ชัดอ่าผมก็เลยแบบ อืมโอเค มันไม่ชัดมันอาจจะเป็นเพราะรุ่นกล้องอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ชัดอยู่แล้ว แต่พอมาถึงผมนั้นเอ่อกล้อง มันก็ชัดดีนะครับ มาถึงผมขึ้นแท่นเซตแบบเนี้ยมันก็ชัดดี ผมก็เลยแบบว่าโทรไปถามนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ได้ความมาว่าลูกค้าบอกว่า เอ่อซื้อมา แล้วก็เอามาลองแล้วมันไม่ชัด ผมเลยแบบแปลกใจว่าทำไมไม่ชัด เพราะว่าเราชัดใช่ไหมครับ ก็เลยถามว่าแล้วพี่เคยใช้กล้องไหมครับอ๋อเขาไม่เคยใช้กล้องเลย นะครับ ไม่เคยใช้กล้องเลย เอ่อ ผมก็โอเคถึงบางอ้อละนะครับ ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าตอนเนี้ยผมส่องแล้วมันชัดนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกมาแนะนำให้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านที่นะครับยังไม่เคยส่องกล้องมาว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่ ส่องอยู่ๆส่องแล้วมันขุ่นมัวนะครับ แล้วก็สำหรับมือเก่ามือเก๋าที่ มีกล้องสองตาละยังไม่เคยมีกล้องสามตา เดี๋ยววันนี้มาแนะนำให้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มสู่คลิปได้เลยนะครับนี่ ก็ตัวกล้องนะครับเป็นกล้องของยี่ห้อ ไอ โฟร์ นะครับเป็นกล้องของยี่ห้อ ไอ โฟร์ หน้าตาแบบนี้นะครับเป็นกล้องสามตา นะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมาจากเว็บจีนนะ นะครับแล้วก็มือใหม่ใช้ไม่เป็นนะครับสาเหตุที่ใช้ไม่เป็นนะครับ ก็อาจจะ หาระยะไม่หาระยะโฟกัสไม่เจอนะครับ หาระยะโฟกัสไม่เจอ หาระยะความชัดไม่เป็นนะครับ นี่คือปัญหาของเอ่อสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูไว้นะครับมือใหม่ นะครับ กล้องนะครับมาถึงประกอบกล้องขึ้นแท่นฐานแบบนี้ เราต้องหาระยะความชัดก่อนนะครับ วิธีการหาระยะความชัดนะครับ วิธีการหาระยะความชัดง่ายๆเลยนะครับ มาดูกล้องนะครับ มีกำลังขยายบอกด้านข้าง ตัวเลขน้อยสุด ตัวเลขที่น้อยที่สุดนะครับ นี่ คือนะครับ ตัว ที่ เราจะมาใช้หาความชัดกันนะครับ เราจะไม่ปรับไปมากสุดไม่เอานะ เราจะปรับไปน้อยสุดนะครับ ตอนนี้ดูที่สองตาก่อนนะครับ ตรงนี้ เอ่อเป็นตาที่สามที่มันไม่ชัด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะสลับกล้องไปกล้องหลังก่อนนะ อ่ะมาต่อนะครับ ตอนนี้กับสลับกล้องมาเป็นกล้องหลังแล้วนะครับ นี่ จะบอกว่าก่อน เอากล้องขึ้นแท่นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มหาระยะการทำงานหาความชัด ปรับตัวกล้องครับ ไปตามที่ค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังขยายได้ถึงห้าสิบเท่า เลขห้านะครับคือห้าสิบเท่า เพราะว่าตานี่สิบแล้วนะครับ มาคูณห้าได้ห้าสิบเท่านะครับนี่ เราก็ ปรับไปค่าที่น้อยสุดเลยนะครับ ปรับไปค่าที่น้อยสุด เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาส่องกล้องนะครับ ให้มาส่องกล้องนี่ส่องกล้องแบบนี้ ตัวกล้องเนี่ย เราจะเห็นนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ ณ ตอนนี้ที่นั่งอยู่ระยะห่างแบบนี้นะครับ นั่งอยู่ระยะห่างแบบนี้นะ ห่างๆไกลๆแบบเนี้ย เราจะเห็นกล้องเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ นะครับ ให้เราค่อยๆก้มหน้าเข้าไป ก้มหน้าเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเม็ดมันเริ่มใหญ่ขึ้นละ อีกทีนะครับ อีกที ก้มลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ จนเห็นว่าสังเกตว่ามันจะเม็ดเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก้มลงไป ตอนนี้มันเป็นวงแล้วนะครับ แต่เรียกว่ายังไม่เต็มขอบ เราเห็นขอบสีฟ้าหรือว่าแบบเนี้ยยังไม่เต็มวงนะครับ ให้ก้มลงไปให้ ให้ถึงเห็นขอบแบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นเต็มวงขอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ภาพจะยังไม่ชัดนะครับ ภาพจะยังไม่ชัดใช่ไหมนะครับ ภาพยังไม่ชัดนะ ครับผมตัดมาตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเรามองเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆจนเต็มวงนะครับ มองให้มันเต็มวง ถึงแม้ว่านะครับ เอ่อ เรายังหาความชัดไม่เจอ ถึงแม้ว่าเรายังหาความชัดไม่เจอนะครับ ให้เราเอามือปลดด้านหลังนะครับ เพื่อเลื่อนเสาขึ้นลงแบบนี้เพื่อหาความชัดนะครับ เพื่อหาความชัด ต้องบอกว่าเพื่อหาความชัดนะครับ เราต้องปรับขึ้นหรือลงเพื่อหาความชัดนะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆนะครับ บางคน กะจะเอาสูงมาถึงตั้งกล้องนะครับ ใส่คอกล้องมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วบอกว่าหามันไม่เจอมันไม่ชัดภาพเบลอนี่ อาการอารมณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกล้องไม่เป็นกล้องแล้วก็ เอ่อไม่รู้จะปรึกษาใครดี ก็เลยแบบว่า รู้สึกว่ามันไม่ชัดมันมัวนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าลูกค้าคนนี้หรือว่าหลายๆคนเนี่ย ที่ซื้อกล้องมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ มาถึงเราจะตั้งขึ้นสูงเลย จะตั้งขึ้นสูงเลย ต้องบอกว่ามันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ เราต้องหาระยะของมัน เพราะกล้องทุกตัวมีระยะความชัดของมันนะครับนี่ อย่างตัวนี้นะครับ เอาใหม่นะ อย่างตัวนี้ผมมองลงไป ผมมองสองเมตร เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ มองสองเมตร มองลงไปใกล้ๆ มองระยะนี้ผมเห็นเต็มวงละ แล้วก็ผมก็เห็นภาพข้างใต้เลือนลาง เลือนลาง รู้อยู่ว่ามันมีบอร์ดที่เราวางเนี่ย แต่มันไม่ชัดนะครับ ให้ปลด นะครับ ด้านหลังนี้ ปลดลงมา แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมานะครับ ค่อยๆปล่อยลงมา จนเห็นความชัด ที่ มันชัดขึ้นนะครับ มันชัดขึ้น แต่มันยังไม่คมนะครับ แล้วก็ เราก็มา ปรับที่คอกล้องขึ้นลงแบบนี้ครับ เพื่อ หาความชัดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อหาความชัดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ผมเห็นระยะชัดละ ผมเห็นระยะชัด ผมเห็นความชัดละ แต่ภาพยังซ้อนๆอยู่ ภาพยังซ้อนๆอยู่ ให้ปรับตานะครับ ภาพยังวุบวับวับอยู่นะครับ ให้ปรับตรงกระบอกตาตรงนี้ นะครับ ให้ปรับตรงกระบอกตาตรงนี้ มือใหม่บางท่านบางคนไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันปรับได้ พวกนี้ผมเลยต้องบอกนะครับนี่ ปรับให้มันเข้ากับรูปตาเรานะครับ ให้มันเข้าดวงตาเรา เขาถึงมีเขาถึงทำมานะครับ เพราะว่าแต่ละคนหน้าใหญ่หน้าเล็กตาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ปรับนะครับ ให้มันเป็นวงเดียวกัน ให้มันเป็นวงเดียวกัน สองตาเนี่ย จะได้มองเป็นจุดจุดเดียวกัน นี่คือกล้องดีเท่านั้นนะครับ ที่สามารถทำให้มองได้ภาพไม่ซ้อน ส่วนสำหรับที่ว่ากล้องที่มันภาพซ้อนนะครับ คือมองยังไงจะปรับยังไงมันก็ซ้อน นั่นคือกล้องไม่ดี นั่นคือ กล้องที่ ปรับจูนไม่ดีนะครับ ต้องมีการปรับจูนสำหรับกล้องรุ่นนั้น นะครับ โอเค วิธีการในการส่องผมบอกไปแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะครับ ดูไว้ สำหรับเคสนี้ และต่อมานะครับ ต่อมามาเรื่องของตาที่สามครับ เขาบอกว่าตาที่สามไม่ชัดด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ต้องบอกว่า เอ่อ สองตามันชัดแล้วนะครับ มาถึงตอนนี้ มาดู ตาที่สามไม่ชัดนะครับ ตาที่สามเป็นอย่างนี้ ตาที่สามคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ เวลา มันปรับความชัดเนี่ย จะมีตรงนี้นะครับ เอาไว้ปรับความชัด เดี๋ยวนะ กล้องไม่เห็นปั๊บอ่ะจะมีตัวนี้นะครับ เอาไว้ปรับความชัด ปรับความชัดยังไงดูนะครับ ตัวนี้ ฟุบ นี่ แต่อันนี้คืออันนี้ไม่ชัดเนาะ ไม่ชัดนะ มาอย่างเงี้ย อ่ะ มันไม่ชัด สุดละ มันสุดละ มันไม่ชัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หลายๆคนพลาด หลายๆคนไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่เลยนะครับ นี่คือ เอ่อปัญหานะครับ นี่คือปัญหาสำหรับ การซื้อกล้องเอง หรือว่าไม่มีความรู้นะครับ มันต้องนะครับ มันต้องเอ่อ มีแหวนนะครับ มันต้องมีแหวน ตัวนี้ลูกค้าซื้อมาหรือว่าลูกค้าส่งกล่องมาให้ผมเนี่ย ไม่มีแหวนมานะครับ ลูกค้าส่งกล้องมาไม่มีแหวนมา ผมรู้เลยว่าตอนซื้อมาเขาไม่แถมแหวนมาให้นะครับ เขาไม่แถมแหวนมาให้ วิธีการใส่แหวนนะครับ แหวนใส่ตรงไหนนะครับ ยกออกมาอย่างนี้ ถอดมาอย่างนี้นะครับ หมุนตัวนี้ออกมานะครับ หมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้ว ใส่แหวนตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่แหวนตัวนี้เข้าไป นี่ แหวนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเกลียวนะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มระยะนะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มระยะตรงเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ย ให้มันยกขึ้นอีกนิดนึง นะครับ ซึ่งการใส่แหวนตัวนี้จะทำให้ได้ระยะที่พอดีพอดีเลยนะครับ นี่ แล้วก็หมุนตัวนี้ตามเข้าไป จะเห็นได้ว่าตัวเลนกับตัวกล้องนี้ เป็นระยะที่ห่างกันขึ้นมานะครับ เป็นระยะที่ห่างกัน นี่ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อก เบาๆนะครับ ทีนี้ลองมาปรับดูได้เลย นะครับ ภาพก็จะคมชัดขึ้นมาละ แบบนี้นะครับอ่ะแบบนี้โอเคไหมอ่ะให้เห็นหน้าผมหน่อย <laughs> นะครับผมก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้อ่าต่อไปนะครับต่อไป อ่า ต่อไปเรื่องของเลนเสริมยกสูง นะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อกล้องมาแล้วก็เอาเลนเสริมยกสูงมาด้วย ผมก็เลยจะมาแนะนำให้นะครับว่านี่คือเลนเสริมยกสูง เลนเสริมยกสูงอาจจะหน้าตาต่างกันไปแต่มันคือเลนเอ่อเว้านะครับเลนเว้าเห็นไหมมือผมใหญ่นะ วับนะมือผมเล็กเลยนี่เป็นเลนเว้า ใส่เข้าข้างใต้นะครับตัวกล้อง วิธีใส่นะครับตรงนี้เขาจะเป็นเกลียวนะครับตรงนี้เขาจะเป็นเกลียว ใส่หมุนเข้าใต้กระบอกกล้องลงไปอย่างนี้นะครับ เลนเสริมยกสูงนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันมีหลายรูปแบบหลายทรงนะ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของเขาเลย อาร์ เอฟ โฟร์ นะครับถามว่าไม่เอาแบบ อาร์ เอฟ โฟร์ มาใส่ได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นะครับขอให้มันแบบหน้าเลนไซส์เท่ากันมันใส่กันได้นะครับ ต่อไปก็ใส่แบบนี้ นะครับ พอ ใส่ เลนเสริมยกสูงเข้าไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามันมัวนะครับตรง เนี่ยหน้าตอนเนี้ย ก็มัวเช่นกันก็มัวเช่นกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเมื่อกี้ผมยังบอกว่ามันชัดอยู่ใช่ไหมนะครับตอนนี้ระยะเขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับวิธีการนะครับก็เหมือนที่เรา ทำครั้งแรกนะครับก็หาระยะดูนะครับผมจะหาระยะ ก้มลงไปมองให้เห็นเต็มวงก่อนนะครับแล้วปรับ ด้านหลัง ยกคอกล้องขึ้น หมุนนิดเดียวนะครับด้านหลังยกคอกล้องขึ้นครับ ยกขึ้นมานะครับมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นเอาละ ชัดขึ้นชัดขึ้นเห็นความชัดละแต่ยังไม่คมจริง แต่ยังไม่คมจริงก็ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาอย่างนี้ นะครับยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปรับตา นะครับให้มันเข้ากัน นี่ ก็จะได้ความชัดแล้วนะครับดูกล้องก็สูงขึ้นมา ดูตาที่สามนะครับตาที่สาม เห็นไหมครับนี่ปรับนี้ช่วย คมๆแบบนี้ นะครับอ่า โอเค ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ เอ่อตัวกล้องสามตานะครับ มักจะมีปัญหา ตรงที่ นะครับ สองตา สองตามองไปจุดจุดหนึ่งแล้วก็ ตาที่สามที่ขึ้นหน้าจอ ไปแสดงภาพอีกจุดหนึ่งนะครับมันเป็นไงเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับผมมาดูกันนะครับว่า ปัญหาที่ผมบอกว่ากล้องสามตามีปัญหาตรงที่ว่าสองตามองไปจุดจุดหนึ่งแล้วก็ตาที่สามนะครับมองไปอีกจุดจุดหนึ่งเป็นไงนะครับณตอนนี้ครับผม ผมวางสเกล ไว้ข้างใต้นะครับแล้วก็ ปรับกล้องนะครับให้เขามองเห็นสเกลนะครับ เป็นแบบนี้ณตอนนี้นี่ อีกทีนะครับ อ่ะณตอนนี้นะครับผมได้วางตัว สเกล นะครับ เอาไว้ ข้างใต้ ให้สองตานั้นเห็นกึ่งกลาง นะครับให้สองตานั้นเห็นกึ่งกลาง นะครับแบบนี้นะครับกึ่งกลางแบบนี้ กึ่งกลางหมายความว่ามันอยู่ตรง กากบาทนะครับ มันอยู่ตรงกลางเลนพอดีวงกลมพอดีแล้วมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ ตัวนี้มี ตีสเกลตรงนี้ ซึ่ง หน้าจอตัวนี้ถ้ากึ่งกลางนะครับก็แสดงว่าตรงนี้มันต้องขยับไปอีกนิดนึง ตัวนี้ ถือว่ามันขยับได้ไม่เยอะ เอาใหม่นะครับพูดผิดถือว่ามันมาดีนะครับต้องบอกว่า อาร์ เอฟ โฟร์ ตัวนี้ที่ลูกค้าซื้อมามันมาดีลูกค้าโชคดีที่ได้ตัวสามตาแล้วก็มาแบบเนี้ย มันแค่เยื้องนิดหน่อย อาการปัญหาแค่เยื้องนิดหน่อยเท่านั้นนะครับถือว่าเยื้องนิดหน่อยถือว่าดี ซึ่ง ที่ผมเคยขายมาก่อนหน้านี้มันเยื้องกันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะขายตัวที่ซื้อมาขายนะครับซื้อมาขาย แล้วก็ก่อนส่งนะครับทำการเช็คให้ลูกค้าเยื้องมาทุกตัวซื้อมาสิบเยื้องแบบทุกตัวเกือบทุกตัวนะครับ เยื้องแปดเนี้ยผมต้องแกะซ่อมทุกตัวไม่ไหวนะครับหลังๆเลยไม่เอามาแล้วนะครับต้องบอกว่าสามตาผมไม่ได้เอามาแล้วนะครับ นี่ยังถือว่ามันเยื้องแต่มันเยื้องไม่มากนะครับมันโอเคมันพอได้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปแกะอะไรมันละนะครับถ้าเกิดว่าตัวที่มีปัญหานะครับคือมันเยื้องเลยไม่เห็นกากบาทเลยนะครับภาพจะเยื้องไปแบบแบบนี้เลยนะครับ มัน เราดูตรงเนี้ยกากบาทเนี่ยแต่ภาพมันเยื้องนะครับ มันไม่ได้ ครับผมเนี่ยแล้วก็คลิปนี้นะครับ จบไปดั่งใจหวังเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับตัวกล้องนะครับอ่ะโอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อเฟซผมชื่อวราวุฒิ สีมาลูนนะครับ แล้วก็ เอ่อ เพจนะครับ ชื่อว่ากล้อง ขยายนะครับ กล้องขยาย stereo microscope เป็น ตัวสีฟ้านะครับ เป็นเพจหลัก แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นรูปหน้าผมนะครับ ก็มีสองอันนะครับ เพจว่ากล้องขยายนะนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อซื้อขายหรือว่าสอบถามอะไรก็ ทางไลน์ได้นะครับ ทาง Messenger ได้ หรือว่าติดต่อไปทางเพจก็ได้นะครับ ถ้าทางไลน์หรือทางเบอร์โทรก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หก เจ็ด หก หก แปด นะครับ เมมเบอร์นี่ขึ้นเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสนุกกับการทำงานนะครับผม สวัสดีครับ